สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกกันดีกว่า วันนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์นัดที่ สิบแปด ประจำวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด มีด้วยกัน สอง คู่ เริ่มกันที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ด วันนี้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะตราดไป สองหนึ่ง ครับ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากริคาโด ซานโตส แต่ว่าเจ้าบ้านก็มายิงแซง สอง ลูกรวดจากจุดโทษของวิกเตอร์ คาโดโซ แล้วก็เดโก้ หลุยส์ซานโตครับ ยิงปิดท้ายให้เจ้าบ้านคว้า สาม แต้มไปได้ส่วนอีกคู่หนึ่ง การท่าเรือแพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป หนึ่งสอง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเซเกโอโซเลสครับ แต่ว่าทีมเยือนก็มายิงแซง สอง ลูกรวดจากอภิวัฒน์ง่วลำหิน และก็ไมคอนครับ โอ้โห เรียกได้ว่าฮอตจริงๆ บุรีรัมย์ชั่วโมงนี้ นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ฮะ บี จี ปทุมนำโด่งครับ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบ คะแนน อันดับสองเป็นการท่าเรือครับ วันนี้แพ้ไปแต้มเลยหยุดอยู่ที่ สี่สิบ คะแนน ตามหลัง บี จี ตั้ง สิบ คะแนนแน่ส่วนอันดับสามก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ตอนนี้เก็บเพิ่มมาเป็น สามสิบสอง คะแนน ในขณะที่ตราดครับยังอยู่ในโซนตกชั้นครับ วันนี้แพ้ไปเลยอยู่ที่ สิบห้า เหมือนเดิมครับ มีอยู่ สิบ คะแนนเช่นเดิม ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มีด้วยกัน สอง คน เดนิส มูเรโล จากนครราชสีมา แล้วก็วิกเตอร์ คาโดโซ จาก บี จี ฮะ ตอนนี้ยิงร่วมกัน สิบเอ็ด ประตู เดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีกนัดที่ สิบแปด กลางสัปดาห์นี้นะฮะ ก็วันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับ มีอีก สี่ คู่ สมุทรปราการเปิดบ้านเจอโปลิศเทโร สุพรรณพบระยอง เชียงรายเจอแบงคอก และก็นครราชสีมาจะเล่นในบ้านพบกับราชบุรี ส่วนวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์มี สอง คู่ ชลบุรีเจอเมืองทอง และก็สุโขทัยพบกับ พีที ประจวบ